พร้อมไหมจ๊ะทุกคน10 นาทีนะคะ
โอเคอ่ะไปเลยนะ
ไปเลยจ้ะ
เอาแล้วนะอ่ะพูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ของครั้งนี้นะคะน้องหลิง
ค่ะดีใจมากที่ได้เป็นครอบครัวของ Sparkle ค่ะ ก็ขอฝาก
อ่า
Sparkle ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะของพรีเซนเตอร์ค่ะ
อ่า ส่วนตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของปากอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ส่วนตัวให้ความสำคัญมากค่ะ คือจริงๆหลิงเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ความสะอาด กับความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความสะอาดของตัวด้วยแล้วก็ช่องปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงรู้สึกว่าแต่ละวันหลิงแบบเจอคนเยอะมากอยากสัมภาษณ์สื่ออะไรเงี้ยเจอพี่ๆเยอะมาก แล้วถ้าเรามีกลิ่นปากหรือว่ามีคราบอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็จะไม่มั่นใจ ซึ่ง Sparkle ทำให้กลิ่นปากของสดชื่นค่ะมีรอยยิ้มที่มั่นใจได้สุขภาพช่องปาก แข็งแรงหลิงก็มั่นใจในการสัมภาษณ์สื่อ ตลอดไป
หลิงทีนี้มันมีหลายกลิ่นเราชอบกลิ่นไหนมากที่สุดรสชาติไหนมากที่สุด
ค่ะ ค่ะจริงๆ Sparkle เขาออกมาแบบหลายรสเขาเรียกว่าหลายกลิ่นหลายกลิ่นแล้วก็มีหลายเขาเรียกว่าหลายจุดประสงค์
อ่า
ให้เลือกเหมาะกับ สไตล์ที่ไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรคุณใช้ชีวิตสไตล์ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่ อย่างหลิงก็จะใช้ชอบหลิงชอบ สูตรออกใหม่ล่าสุดค่ะเป็น Sparkle Natural Propolis นะคะ แล้วหลิงก็จะใช้คู่กับอย่างหลิงเป็นคนที่ชอบกินกาแฟก่อนออกกำลังกาย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะพอกินกาแฟเสร็จหลิงก็จะใช้ตัว coffee ค่ะ เพื่อที่จะลด คราบพลักแล้วก็ลดกลิ่นปากจากกาแฟด้วยชากาแฟด้วยค่ะ
ค่ะ
มีแนะนำให้คนอื่นใช้ตามเราบ้างไหม
มีค่ะถ้าใครที่แบบไม่รู้จะเลือกอะไรก็ ง่ายๆเลยรสแบบ original ช่วยฟันขาวแล้วก็ช่วยกลิ่นเขาเรียกว่าหายใจสดชื่น ช่องปากสะอาดค่ะ แล้วก็ขาวด้วย
ให้ฝากเลยค่ะสำหรับ ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะก็ขอฝาก Sparkle อีกครั้งนะคะมีหลายรสหลายกลิ่นให้เลือกเลยนะคะ ก็ สามารถไปเลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะให้ Sparkle ดูแลสุขภาพช่องปากให้คุณค่ะฝากด้วยค่ะ
ล่าสุดเขาเพิ่งกลับมาแฟนมีตสิงคโปร์มา
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
โอ้ เป็นครั้งแรกของหลิงออมนะคะ ที่ไปแฟนมีตที่สิงคโปร์แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่ไปเที่ยวสิงคโปร์
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ซึ่งหลิงรู้สึกประทับใจเมืองสิงคโปร์มากแล้วก็แฟนๆสิงคโปร์ที่ให้ต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
อ่า react ของแฟนๆที่เขาต่างจากชาติอื่นยังไงบ้างดีกว่า
ต่างจากชาติอื่นหรอ อืมจริงๆเขาก็ดูมีความสุขกันที่นะคะใช่สิงคโปร์ก็เช่นกันค่ะแล้วก็
อ่า
คือด้วยที่ว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ไปสิงคโปร์ด้วยแล้วแฟนๆสิงคโปร์ก็ดูแบบเฮ้ยมาสักทีได้เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขารอนานแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ดูดีใจเป็นพิเศษค่ะ
หลายคนก็แซวบอกว่าคนชาวสิงคโปร์เป็นผู้ประสบภัยเลยเพราะว่าเราไปสร้าง moment ให้เขาเขินโควิดอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
อะไรมันจะหวานขนาดนั้น
ก็ ปกตินะไม่ได้เป็นหวานเป็นพิเศษก็ปกติตามหลิงออมเลยตามสไตล์หลิงออมที่เล่นอยู่บนเวทีใช้ชีวิตปกติ เล่นปกติพูดคุยปกติเลยค่ะ
เห็นที่สิงคโปร์คุณงอแงมากเพราะว่าโปรตีนหายค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
โปรตีนหายคือไม่ใช่อะไรหรอกถ้าคือจริงๆโปรตีนหายมันไม่ได้เป็นเรื่องเสียใจแต่ว่าความคือมันหลิงมีความตั้งใจมากที่ก่อนหน้านี้หลิงตั้งใจสะกดจิตเลยว่าพรุ่งนี้ต้องหยิบโปรตีนเข้าไปในกระเป๋าเดินทางเสร็จปุ๊บก่อนออกจากโรงแรมอ่ะหลิงก็จะสะกดจิตตัวเองว่า
เออ
หลิงอ่ะต้องกินโปรตีนคืนนี้เพราะว่าคือช่วงนี้หลิงกินเยอะมาก
อ่าฮะ
กินเยอะมากจริงๆแต่เมื่อวานหลิงก็กินอาหารเป็นเครื่องแล้วก็กินไอติมสองถ้วยแล้วก็กินชาบูชาบูเสร็จหลิงก็กินทุเรียนอีก
อ่า อ่า โอ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่กินโปรตีนอ่ะหลิงจะกินเยอะมาก
้ อ่า
ก็เลยหลิงก็ตั้งใจไว้ว่าแบบเออกินมื้อนี้เสร็จปุ๊บตอนเย็นกินแค่โปรตีนจบ
อ่า
ฉันจะ ควบคุมตัวเอง
อ่า
สรุปมันหายค่ะทุกคน
ลืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันเป็นเรื่องใหญ่ทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าเออช่วยกันหาโปรตีน ของหลิงของแต่ว่าจริงๆไม่มีอะไรหรอกเราสุดท้ายเราก็ไปกินโจ๊กกบ
อ๋อ
ของขึ้นชื่อของสิงคโปร์
มันแทนกันได้เหรอ
มันก็ <laughs> มันไม่ มันแทนไม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่มีวิธีคือการที่กินโปรตีนของหลิงก็ควบคุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็แบบ ด้วยที่ว่าเราแฟนมิตแล้วเราต้องใช้พลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไปกินโจ๊กกบหลังจากนั้นหลิงก็ใช้สปาร์เคิลแปรงฟันก็เลยขาวสะอาดค่ะชิว
อ๋อ โอ้ อันนี้คือเคล็ดลับการดูแลของนางฟ้าใช่ไหมคะ เรื่องกินโปรตีนอย่างเงี้ยเหรอเป็น
ใช่คือด้วยที่ว่าเราเล่นเวทด้วยแหละกล้ามเนื้อของเรามันสำคัญก็เลยแบบเออต้องกินโปรตีน
อ่า
ใช่
เห็นกระแสที่คนไปแซวเยอะไหมแบบโอ้นี่คือสีหน้าของคนที่โปรตีนหายอะไรอย่างนี้
แล้วหลังจากที่เหมือนทุกคนก็งงแบบหมายถึงว่าทุกคนก็เอาโปรตีนมาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่หลิงเป็นคนที่ถ้าต้องกินอ่ะต้องกินอันที่หลิงเลือกอะไรอย่างเงี้ยสมมติอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้
เออ อ่า
เออก็เลยพอเขาถ่ายอัดไว้อ่ะ แล้วหลิงกลับไปดูหลิงก็เขิน น่าอายมากเลย
เฮ้ยแต่น่ารักนะ
ดูงงเงเออแต่ว่า
เออ แล้วมีโอกาสได้ไปเที่ย
ก็มีโอกาสหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อนขึ้นโชว์วันหนึ่งเราก็ได้ไปชมเมือง ไปของไปเขาเรียกว่าที่ดังๆอ่ะที่มี ต้นไม้สูงๆที่สิงคโปร์ใช่แล้วก็
อ๋อ
หลังจบโชว์ก็ไปกินของขึ้นชื่อที่นั่นที่เป็นโจ๊กกบค่ะ
เอาอีกแล้วหนูพูดอยู่กับจ๊อกกบ
หนู love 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 มาก
love เลยใช่ไหม
food lover
อ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็พอได้เห็นเรื่องของเบื้องหลังก็รู้สึกสบายใจเพราะว่าได้เห็นรอยยิ้มของหญิงออมกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อ่าใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆคือพอ Are you okay อ่ะโอเคโอเค
อ่ะ แฟนๆก็สบายใจขึ้นแต่ว่าได้เห็นรอยยิ้มของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นห่วง
ใช่ใช่ ใช่จริงๆจริงๆก็ดีแล้วหมายถึงว่าเราเองก็ระวังตัวมากขึ้นแล้วก็คนรอบตัวเราก็เป็นห่วงเราด้วย
อ่า
ด้วยกำลังใจของซึ่งกันและกันแล้วก็ เราก็ดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คลายกังวลมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นใช่
คือมันเหมือนกับว่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ายังมีนิดนึงที่ยังต้องแบบระมัดระวังหรือระแวงอยู่
อืก็คือปกตินะคะแต่ว่าอย่าง อย่างสมมติไปที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะระวังหน่อยใช่ แต่ตอนนี้ก็คือจริงก็เกือบปกติเลยค่ะ
ให้กำลังใจพอไปเจอกันให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าโอเคอาจจะสบายใจขึ้นแล้วแหละแต่พออยู่ด้วยกันให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
กำลังใจกันยังไงบ้างเหรอจริงๆเราก็คือพยายามไม่เน้นเรื่องนี้แหละหมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็คอยคอยคุยกันคอยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยให้เรื่องนี้หายไปจาก
เท่าที่เราดูนะคะก็ยังมีความกังวลอะไรอยู่บ้าง เท่าที่เราเห็น
จริงๆเท่าที่เราเห็นน้องออมก็คือปกตินะคะใช่
ยิ้มได้แล้วสดใสได้แล้ว
ยิ้มได้สดใสเหมือนน้องออมสดใสปกติ
หรือเพราะว่าอยู่ข้างพี่หลิงออมก็เลยสดใสได้แบบนี้เปล่า
ว่าเขาเป็นคนสดใสน่ารักอยู่แล้วค่ะใช่
มีอาบูชิคเก้นคอยเยียวยาใช่ไหมคะ
อ๋อใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือหลิงส่งอาบูชิเก้นไปให้แล้ว
ขออีกสองคำถามนะ
อย่างเวลาไปไหนกันที่มีงานสองคนนะคะก็ช่วยกันระมัดระวัง
ช่วยกันช่วยดูแลกันและกันแล้วก็ ก็หมายถึงว่าก็คอยช่วยดูกันตลอดค่ะ ใช่ ไม่ใช่แค่เราสองคนด้วยคนรอบข้างก็ช่วยกัน ดูแล เรา
เห็นแฟนๆตั้งข้อสังเกตว่าพี่หลิงจะไม่ค่อยกดไลค์ไอจีรูปน้องออมที่แบบค่อนข้างเซ็กซี่ค่ะ อย่างล่าสุด วันเกิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้กดเป็นเพราะอะไร
นะ
ไม่ผ่านพรบหรือไง
เพราะเขาใส่ชุดเซ็กซี่เกิน
ไม่ผ่านสกรีนเรา
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มันเป็นความห่วงหรือความยังไงผิดใจหรือยังไงคะ
เออ
มันกดไม่ลง ไม่รู้ทำไมแต่มันกดไม่ลงค่ะ
หรือกดเปิ้ลหรือเปล่ากดของพี่
อาจจะกดสองที กดสองทีก็คือไม่มีหัวใจ
ใช่
กดไม่ลงอ่ะจริงๆ
หวงเหรอหวงเหรอหรือยังไง
หวงหรือเปล่า
ก็ไม่หรอกเขาก็สวยสวยเซ็กซี่ตามสไตล์เขาแหละ
เออ
แต่ไม่รู้ทำไมกดไม่ลงโอ้
ต้องบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าแบบทีหลังพอข้างหน้าต้องบอกว่าออมต้องลดดีกรีลงหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยห้ามเลยไม่เคยห้ามเลย
แต่ไม่กดไลค์เฉยๆเนาะ
ใช่เราไม่ห้ามอยู่แล้วเขาแต่งสวยของเขาสวยเซ็กซี่
อ่า
ส่วนเราก็มีเขาเรียกว่าอะไรคอยชมผลงานเขา
หรือว่ามี limit ให้กับน้องออมไหมคะว่าเซ็กซี่ได้เท่านี้ประมาณ
ประมาณไหน
ไม่มีเป็นความสุขของเขาค่ะเป็นความสุขของเขาคือเขาแต่งตัวสวยถ่ายรูปออกมาสวยคือต้องบอกว่ารูปเหล่านี้คือสวยหมดเลย
เออ
ใช่ไม่ห้ามไม่ห้าม
อ่า
ความสุขของเขาแต่ว่าแค่ลิงกดไม่ลงเฉยๆ
เอ้ย
ไม่ชอบให้น้องแต่งเซ็กซี่
เปล่าแค่กดไม่ลงแต่ว่าคือน้องแต่งเซ็กซี่ก็ยอมได้อยู่แล้วใช่ค่ะยอมได้ยอมได้ไม่ห้าม
อ่า อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปก่อน